สบายดี มื้อนี้จะมาเฮ็ดรีวิวตาสองชั้นให้เบิ่งกันเนาะ เนื่องจากว่าเฮ็ดได้มื้อนี้ก็ครบรอบ 1 เดือนแล้วที่เฮ็ดเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผลดีที่จะมาถ่ายแบบเป็นคือการรีวิวให้เบิ่งเลย นั่นแหละ แล้วคันไผอยากรู้อยากเห็นแบบตอนที่ว่าผ่าตัดหากันแล้วเป็นจั่งใด มื้อที่ 2 มื้อที่ 3 หามื้อที่ 7 เป็นจั่งใด สามารถเบิ่งได้อยู่วิดีโอทางลุ่มเนาะ อันนี้จะได้ลิงก์ไว้อยู่ทางลุ่มให้ ก็จะเป็นคือ VLOG เนาะ นั่นแหละ ก็จะมีทางเห็นอันนี้ไปนั่นไปนี่พร้อม นั่นแหละ ก็จะถ่ายให้เบิ่งพร้อมอยู่ นั่นแหละ จะเอาลิงก์ให้เบิ่งอยู่ทางลุ่ม กะจะมาเล่าทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วก็สิ่งที่ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างที่อันนี้เว้ามาจะแม่นความจริงทั้งหมด บ่ได้มีสปอนเซอร์ สปอนหยังอะนะ บ่มีหยังเลยเนาะ อันนี้จะเว้าตามที่อันนี้คิดเลยเนาะ แล้วก็จะได้โน้ตไว้แล้วว่ามีเจอหยังแหน่ ข้อดีข้อเสียเป็นจั่งใดเนาะ ขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้จะเป็นคนที่ย้านเรื่องศัลยกรรมที่สุดเลย แต่ว่าคันได้มาฮอดการเฮ็ดตาสองชั้นจะเป็นอิหยังที่โคตรสู้เนาะ ก็คือเอาง่ายๆ มันขนาดลกแข้วยังแบบสุดย้านละนะ เป็นคนที่แบบเก่งโตอิหยังแบบย้านเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่น้อยแล้วเนาะ แม่ก็เว้าเนาะว่า อันนี้แบบสุดยอด คือสิได้แต่เฮ็ดตานี่แหละ เฮ็ดนมยังบ่ได้เลยเนาะ <laughs> เพราะย้านอีหลี แบบเรื่องของเรื่องแม่น อันนี้จะเป็นคนที่ว่าตามีหลายชั้น แล้วก็ตาตกเนาะ แล้วก็นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้บ่มั่นใจ แล้วหมู่ก็มักกวนมักเย้ยจั่งซี้นะ หมู่ผู้ชายหยังก็บ่มักเนาะ แล้วก็ไปแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าก็เว้าว่าตานี่แต่งยากอิหยังพวกนี้ แต่ว่าคันตัวเองแต่งเองก็รู้สึกโอเค แต่ว่าคนอื่นเขาก็ท้วงหยังประมาณนี้ แล้วก็เวลาติดขนตาปลอมโคตรยากเนาะ แบบบ่มักเลยอิหยังประมาณนี้แหละ แล้วมาพอดีได้มีโอกาสก็เลยไปเฮ็ด อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าเข้าไปเป็นจั่งใดเนาะ ก็คืออันนี้เฮ็ดอยู่เวียดนามเนาะ เฮ็ดอยู่ไซกอนนั่นแหละ ก็เฮ็ดอยู่คลินิกที่ค่อนข้างดังเติบอยู่นั่นนะ ดารามักไปเฮ็ด ก็เลยไว้ใจ ประมาณนี้ ก็เลยไปเฮ็ดอยู่หั้น นั่นแหละ ตอนไปเฮ็ดแม่นขึ้นไปปึ๊บแม่นเขาเจ้าจะให้เรานอนอยู่เตียง แล้วก็เขาก็จะแบบว่าวัดแทกตาอิหยังประมาณนี้ แต้มตาเราหลายรอบเนาะ แต่ว่าอันนี้แบบแต้มหลายอีหลี เพราะอันนี้เป็นคนที่เกร็งโต แล้วก็คันได้เกร็งโตแล้วก็เกร็งตาตาม จะสั่นขยิบขยิบขยิบอิหยังพวกนี้เนาะ ก็จะเฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดยาก เขาก็ฮ้ายหลายเทื่อเนาะ อิหยังแหละ แต่ว่าก่อนขึ้นไปแม่นได้กินยาแก้ปวด ยาชาเรียบร้อยแล้วเดะ แต่ว่าขึ้นไปก็ยังแบบ ยังย้านอิหยังประมาณนี้เนาะ และเขาก็แต้มตาให้เรา แต่ว่าเขาบ่ได้ให้เบิ่งใด อันอยู่นี่บ่รู้เป็นหยังคือกัน นั่นแหละ บัดมาเริ่มเฮ็ดปึ๊บ เขาก็ฉีดยา ยามึน ยาหยังจักอย่างแหละ ใส่แขนเนาะ ใส่แขนอยู่นี่ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะฉีดยาชาใส่ตาฟากละหกเข็มนี่แหละ แต่ว่าอันนี้หลายกว่าหกเนาะ เพราะว่าอันนี้เฮ็ดได้หน่อยหนึ่งแล้วเจ็บ เขาก็ฉีด ฉีด ฉีดใส่ตื่ม แต่เป็นการที่โคตรเจ็บเลย แบบ เข้าใจบ่ เปลือกตามันแบบแฮงน้อยๆ บางๆ อิหยังประมาณนี้ แล้วอันนั้นฉีดเข้าไปแล้ว ย้านอีหลีเนาะ แบบเป็นอิหยังที่ ບອກເລີຍວ່າຈະບໍ່ເຮັດຫຍັງອີກແລ້ວກ່ຽວກັບເລື່ອງศัลยกรรมເນາະ ກໍຄືຊິເປັນສິ່ງດຽວ ສິ່ງແລກ ແລ້ວກໍສິ່ງສຸດທ້າຍທີ່ຈະເຮັດ. ແລ້ວກະຫຼາຍໆຄົນບອກວ່າເຮັດໃຊ້ເວລາ 15 ນາທີ ຕາມທີ່ອ່ານຣີວິວຫຍັງເນາະ ທີ່ຈິງບໍ່ແມ່ນເນາະ ອັນນີ້ໃຊ້ເວລາເກືອບຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ກໍຄື 15 ນາທີນີ້ແມ່ນກຣີດຕາລ້າໆ ກໍຍັງບໍ່ພໍເນາະ ແລ້ວເຂົາຍັງຕ້ອງ ບໍ່ຮູ້ເຂົາເຮັດຫຍັງ ເຂົາເອົາໄຂມັນອອກ ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ເຂົາເຮັດຫຍັງບຸ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍຫຼັບຕາຕະຫຼອດນະ ຢ້ານ ແບບມັນຈະເປັນຄື ມີຄືກິ່ນໃໝ່ໆເນາະ ຢູ່ຕາເຮົາ ມັນເປັນຄືແບບເຂົາແຕ້ມ ເຂົາຫຍັງຈັກຢ່າງຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ. ນັ້ນແຫຼະ ຢ້ານຫຼາຍເນາະ ແບບອີ່ຫຍັງທີ່ເປັນປະສົບການທີ່ຄ່ອນຂ້າງຜະລຶກໂຜນອີ່ຫຍັງແຫຼະ. ແລ້ວກະເຂົາກະຫຍິບອີ່ຫຍັງແລ້ວແບບ ຢາກຈະບອກວ່າຕານີ້ ຢູ່ຫົວຕາຢາຊາພັດມາບໍ່ຮອດເນາະ ເຂົາມາກຣີດຢູ່ນີ້ ເຂົາມາກຣີດຫົວຕາ ແລ້ວຢາຊາບໍ່ຮອດ ເປັນຄືການກຣີດສົດເລີຍເນາະ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ໂຄດເຈັບ. ແລ້ວມາອັນນີ້ເຮັດຈົນຊິແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວລຸກຂຶ້ນມາ ໝໍໃຫ້ກິນຢາແກ້ປວດອີກຮອບໜຶ່ງ ແບບຢາຊາກໍໝົດແລ້ວເນາະ ແລ້ວມາໝໍກໍບອກວ່າຕາເຮັດຟາກໜຶ່ງບໍ່ສ່ຳກັນ ເຂົາຊິແປງ ແຕ່ບໍ່ສີດຢາຊາບໍ່ຫຍັງເລີຍເນາະ ເຂົາເຮັດໃຫ້ເລີຍ ໃຫ້ເຮັດຫຍິບສົດປະມານສີ່ເຂັມເນາະ. ອັນນີ້ແບບຈະຊິເປັນບ້າ ໄຄແຕ່ວ່າກັບບ້ານມາແລ້ວແບບປະຄົບຕາຫຍັງພວກນີ້ ກໍເລີຍແບບໂອເຄຂຶ້ນ. ນັ້ນແຫຼະ ກະຈະມາເວົ້າທັງຜົນດີຜົນເສຍທີ່ອັນນີ້ໄດ້ເຈີມາເນາະ. ກໍຈະມີ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດແລ້ວປຶບ ຕາຈະໂຄດເບລີ ແບບບໍ່ເຫັນ ແບບເຫັນອີ່ຫຍັງກໍແບບເບລີໆ ຄວາມຮູ້ສຶກຄືແບບມີຂີ້ຕາຢູ່ໃນຕາຕະຫຼອດ ແບບຈັ່ງໃດວະ ເປັນຄືແບບເຮົາເປັນໜອງອີ່ຫຍັງພວກນີ້ນະ ແບບຕາເບລີ ແບບຄືແບບເບິ່ງໃນນ້ຳອີ່ຫຍັງພວກນີ້ເລີຍເນາະ ແບບເພາະວ່າອັນນີ້ປົກກະຕິແມ່ນຕາຟາກນີ້ຈະລົບ 200 ຟາກນີ້ລົບ 175 ແລ້ວແບບວ່າເວລາເຮັດອັນນີ້ປຶບ ແລ້ວແບບຄວາມຮູ້ສຶກຄືລົບ 600 ເຖິງ 700 ເລີຍເນາະ ແບບບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກະ ດຽວ ແລ້ວກະຈາມບໍ່ໄດ້ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບໂຄດ ແບບໂຄດອີ່ຕົນຕົວເອງເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາຫຍິບເນາະ ແລ້ວຕາເຮົາມັນຈະຂຶງກຶງໄວ້ຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລ້ວມາເໜັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄືແບບເວລາລ້າງໜ້າຈັ່ງຊີ້ນະ ອັນນີ້ເໜັງຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຈະຄວາມຮູ້ສຶກຄືມັນດຶງກັນເບິດຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນໂຄດເຈັບ ຈາມຄືແບບພະຍາຍາມບໍ່ຢາກຈາມເລີຍ ຄັນຊິຈາມແລ້ວແບບຈັ່ງຊີ້ໄວ້ເລີຍ ແບບເພາະວ່າມັນຍາກອີ່ຫຼີເນາະໃນການຈາມ ແລ້ວກະຖືກແດດ ຖືກລົມ ຖືກອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ຖືກນ້ຳຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ກະຮູ້ສຶກວ່າຄ່ອນຂ້າງຍາກ ໃຊ້ຊີວິດຍາກເນາະ ເພາະຕ້ອງໄດ້ໃສ່ແວ່ນຕາຕະຫຼອດ. ແລ້ວກະອັນນີ້ແບບລ້າງໜ້າແມ່ນຈະໃຊ້ ຈະບອກວິທີລ້າງ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນບອກວ່າໃຊ້ສຳລີກັບໄບໂອເດີມາແຄ່ນັ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າໃນຄວາມຮູ້ສຶກສ່ວນໂຕແມ່ນຮູ້ສຶກວ່າມັນບໍ່ສະອາດພໍ. ອັນນີ້ຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໄບໂອເດີມາເລີຍ ມີແຕ່ແບບວ່າໃຊ້ຜ້າເຊັດໜ້າທີ່ວ່າຄອດຕອນ 100% ອີ່ຫຍັງພວກຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນຈະນຸ້ມເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາໃສ່ນ້ຳ ແລ້ວເຮົາກໍແບບບີບມັນເນາະ ແລ້ວກໍຖູເຊັດພວກນີ້ໄປເນາະ. ນີ້ເລີຍ ທຸກຢ່າງຍົກເວັ້ນຕາ ແບບຍົກເວັ້ນບໍລິເວນນີ້ ແລ້ວກະຕ້ອງເຊັດໃຫ້ຄ່ອຍ ເພາະວ່າຄັນແບບຢູ່ແຖວນີ້ ແບບທຸກຢ່າງຢູ່ໜ້າ ຄັນວ່າມັນເໜັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວຕາຈະເໜັງນຳ ແລ້ວເຂົາຈະບອກວ່າຕອນຊີ້ມັນຈີກຢູ່ ແລ້ວແບບເຮົາເໜັງແລ້ວມັນຊິແບບ ບໍ່ຢາກຈະເວົ້າເລີຍອະ ອີ່ຫຍັງປະມານນັ້ນເລີຍເນາະ. ແລ້ວກະອັນນີ້ໄດ້ປະຄົບນ້ຳກ້ອນ 4 ມື້ເນາະ ແຕ່ວ່າຢາກຈະບອກເລີຍວ່າຄັນໃຜຊິເຮັດ ຄັນຮູ້ສຶກເຈັບປຶບ ປະຄົບນ້ຳກ້ອນ ເພາະວ່າມັນຈະໃຫ້ຄວາມຊາເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຮູ້ສຶກດີຂຶ້ນຫຼາຍ. ແບບວ່າຄັນໃຜມີເວລາ ແມ່ນແນະນຳໃຫ້ປະຄົບນ້ຳກ້ອນຕະຫຼອດ ເພາະວ່າໃນຊ່ວງແລກໆທີ່ເຮັດ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ຕາເຮົາບ່ອນອັນນີ້ມັນຈະເຊົາບວມ ແຕ່ວ່າຕານີ້ຈະແບບຍັງບວມຢູ່ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງຄືກັນ ເປັນຍ້ອນບໍ່ຄະລຳຕິນະ ຕິບອກ ເພາະເຂົາໃຫ້ຄະລຳທຸກຢ່າງ ເລື່ອງອາຫານ ເລື່ອງນັ້ນ ແຕ່ອັນນີ້ເປັນຄົນທີ່ມັກກິນເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ຄະລຳ ແບບຍອມຄັນ ຍອມແບບເກົາຍິກໆໆໆ ແຕ່ກໍຍັງກິນຢູ່ເນາະ. <laughs> ນັ້ນແຫຼະ ກະ ເຮີ້ຍ ຍັງມີ ນອນຕ້ອງໄດ້ເຫງີຍໜ້າເນາະ ແບບບໍ່ໃຫ້ງ່ຽງ ບໍ່ໃຫ້ຫຍັງ ແບບນອນຈັ່ງຊີ້ລູກດຽວເລີຍເນາະ ແບບຕ້ອງໄດ້ເຫງີຍໜ້າ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ກົ້ມໜ້າ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ຢ້ານເລືອດລົງໜ້າບໍ ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະອັນໜຶ່ງທີ່ຮູ້ສຶກເມື່ອຍທີ່ສຸດແມ່ນຫຼັບຕາບໍ່ໄດ້ ແບບຕາມັນຈະເປັນຈັ່ງຊີ້ ມັນພັບ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ຕະຫຼອດເລີຍເນາະ ຈັ່ງຊີ້ ເອົາໃຫ້ມັນດູດີຂຶ້ນ ເປັນຈັ່ງຊີ້. ແລ້ວເວລາຫຼັບຕາ ເຮົາຄິດວ່າເຮົາຫຼັບ ແຕ່ທີ່ຈິງບໍ່ໄດ້ຫຼັບ ຕາແຄ່ເຫຼືອກຂຶ້ນໄປເທິງແບບຈັ່ງຊີ້ຊື່ນະ ລະຕາມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ເປັນເວລາ 1 ອາທິດ ແລ້ວແບບນ້ຳຕາໄຫຼຕະຫຼອດ ແບບວ່າເຂົ້າໃຈບໍ່ວ່າຫຼັບບໍ່ໄດ້ ເນື່ອງຈາກວ່ານີ້ເປັນຄົນຕາຫ່ຽວຕາຕົກຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າແບບເຮັດຕາສອງຊັ້ນ ແລ້ວມັນຕ້ອງຕັດໜັງຕາ ແລ້ວເຂົາຕ້ອງດຶງຂຶ້ນໄປເທິງຊີ້ນະ ດຶງແບບເຂົາຕັດ ເຂົາເອົາໄຂມັນອອກຫຍັງພວກນີ້ ແລ້ວຕາມັນຈະແບບຈັ່ງຊີ້ <laughs> ຕະຫຼອດເລີຍ. ແລ້ວເວລາຫຼັບຕານອນນະ ແບບເປັນຢ່າງນີ້ຕະຫຼອດ ຈົນມັນເປັນຄືການທີ່ວ່າເຮົາເຊື່ອງຕາສີດຳຂອງເຮົາຂຶ້ນໄປທາງເທິງຊື່ໆ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫຼັບເນາະ. ແລ້ວແບບນອນຂ້າງເບ້ ແລ້ວແບບເບ້ຈົນຕົກໃຈ ອີ່ຫຍັງວະນີ້ ຄືເວລາກັບມາແຕ່ຫວຽດນຳກັນດ້ວຍກັນ ຈົນແບບຫຼັບຕາເທົ່າໃດເບ້ຈົນຈະເຫຼືອກຕາໃສ່ຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຕະຫຼົກນະ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ຕະຫຼົກ ກໍຈະມີຮູບຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ແຕ່ດຽວກ່ອນ. ແລ້ວກະບໍ່ມີອີໂມຊັນເນາະ ແບບຄືໄຫ້ຄືຫົວອີ່ຫຍັງກະໜ້າດຽວເລີຍ ມີແຕ່ <laughs> ອີ່ຫຍັງຊີ້ ແລ້ວກໍຫົວກະ <laughs> ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ເນາະ ແບບຕະຫຼົກ ຕະຫຼົກຕົວເອງຫຼາຍນະຊ່ວງນັ້ນ. ແລ້ວແບບກ່ຽວຫົວເວລາຕອນທີ່ວ່າ ເພາະວ່າອັນນີ້ຜ່າຕັດແລ້ວປຶບ ແລ້ວມື້ທີສອງມັນກັບລາວເລີຍ. ອັນນີ້ໄປຫັ້ນ 1 ທິດເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຖືກຊ່ວງກຸດ ແລ້ວມັນເປີດຄລີນິກແມ່ນມື້ກ່ອນກັບລາວມື້ໜຶ່ງ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ແລ້ວແບບກ່ອນກັບລາວ ມື້ກັບລາວແຫຼະ ໃສ່ແວ່ນຕາ ແບບພະຍາຍາມໃສ່ແວ່ນຕາຕະຫຼອດຫຍັງຫັ້ນນະ ຢູ່ສະໜາມບິນກໍໃສ່ ແລ້ວມາຮອດບ່ອນຂາ ແບບເຂົາເຈົ້າກວດເຂົ້າຂາເຂົ້າປະມານນີ້ ເຂົາກໍບອກຖອດແວ່ນຕາ. ອັນນີ້ຖອດປຶບ ເຂົາຫຼົບໜ້າເລີຍ ແບບຢ້ານ ອັນນີ້ເຂົາຈະ ເຈົ້າໄປເຮັດເຮັດຫຍັງ ຫຍັງຊີ້ ເຂົາເບິ່ງຮູບເຮົາແລ້ວແບບເຂົາເຫັນວ່າໜ້າຕອນນີ້ກັບໜ້າຢູ່ໃນຮູບຫຍັງບໍ່ ແບບມັນເຫີແຮງຫຍັງປະມານນີ້ ເພາະມັນເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີເນາະ ແບບນັ້ນແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍເວົ້າ. ແລ້ວກໍອາບນ້ຳຍາກ ອາບນ້ຳຍາກອີ່ຫຼີເນາະ ແລ້ວກະເປັນຄ່ອນຂ້າງເບລີໆ ຄືແບບສະຕິສະຕັງບໍ່ມີຫຍັງພວກນີ້ ແລ້ວກະຢາຈະໄດ້ກິນ 7 ມື້ ນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງຄືກັນ ເພາະວ່າເຂົາໃຫ້ກິນ 7 ມື້ເລີຍເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຢຸດ ບໍ່ໃຫ້ຫຍັງເລີຍ ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ຈະມາເອົາຮູບຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງເນາະ 7 ມື້ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ແລ້ວຂໍເຕືອນກ່ອນວ່າຄົນທີ່ວ່າໃຈບໍ່ເຖິງພໍກໍຢ່າເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າຄັນອັນນີ້ເປັນຄົນເບິ່ງອີ່ຫຼີກໍບໍ່ຢາກເບິ່ງ ເພາະວ່າຄືສົ່ງໃຫ້ອີຈີເບິ່ງ ມັນຈະເປັນຄົນທີ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງຢ້ານພວກເລື່ອງຈັ່ງຊີ້ ຫຍັງປະມານນີ້ ເອົາໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວແບບ ມັນຈົນແບບ <laughs> ມັນຈົນນອນບໍ່ຫຼັບຫຍັງປະມານນີ້ນະ ແບບຄື້ນໄສ້ຫຍັງພວກນີ້ ນັ້ນແຫຼະ ເພາະມັນເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີ ວ່າຕານີ້ໂຄດຊ້ຳເນາະ ນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນການໃຫ້ເບິ່ງກັນເນາະ ອັນນີ້ຄືຮູບທີ່ມື້ທີໜຶ່ງເນາະ ອັນນີ້ຄືຮູບມື້ທີສອງ <laughs> ອັນນີ້ຄືຮູບມື້ທີສາມ ມື້ທີສີ່ ກັບມື້ທີຫ້າເນາະ <laughs> ມື້ທີຫົກ ແລ້ວກະມື້ທີເຈັດ ຝັ່ງນີ້ເນາະ. ຄັນໃຜຢາກເຫັນແບບເປັນ full option ສາມາດເບິ່ງເປັນວິດີໂອໄດ້ເນາະ ກໍຄືໂຕລິງທີ່ຈະບອກຢູ່ຂ້າງລຸ່ມເລີຍເນາະ ເປັນ VLOG ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກະຄັນໃຜຢາກເຫັນແບບຕອນໜ້າສົດຂອງຊ່ວງຈັ່ງຊີ້ ກະຖ້າເບິ່ງວິດີໂອຕໍ່ໄປຂອງວິດີໂອນີ້ ເປັນວິດີໂອສອນແຕ່ງໜ້າເນາະ ກ່ຽວກັບມື້ສົງການອີ່ຫຍັງນີ້ ນັ້ນແຫຼະ ກະໄດ້ອັດໄວ້ແລ້ວ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັບຊື່ໆ ນັ້ນແຫຼະ ກະຖ້າເບິ່ງເນາະວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ກະຄັນໃຜຢາກຮູ້ຫຍັງເພີ່ມເຕີມ ກະສາມາດຖາມເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ຢູ່ຄອມເມັນ ໃຫ້ເຮັດວິດີໂອຫຍັງກະສາມາດຄອມເມັນບອກຂ້າງລຸ່ມໄດ້ເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເທື່ອວ່າຊິເຮັດວິດີໂອຫຍັງ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ເຮັດຕາສອງຊັ້ນມາກະຄິດຍາກເນາະ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ເກັບໂຕກະເປັນເດືອນເນາະ ສ່ວນຕາມັນຊິເລີ່ມເຊົາບວມ.